สวัสดีครับ สวัสดีในยามเช้าๆนะครับ มื้อนี้ก็เป็นเช้าวันที่ 23 พฤศจิกายนนะครับ กะมื้อนี้ผมก็ได้มาปลูกมันนะครับ ปลูกมันข้ามแล้งเนาะครับเนาะ กับพื้นที่ตรงนี้นะครับ มีอยู่ 1 ไร่นะครับ กะผมได้ทำการโละมันออกไปนะครับ มันได้ 5 เดือนกว่าๆนะครับ ก็ปรากฏว่าผลผลิตได้บ่ตามเป้านะครับ เนื่องจากว่าที่ตรงนี้นะครับ เป็นที่ที่ราบลุ่มนะครับ มันซุ่มน้ำนะครับ กะดินก็เป็นดินเหนียวนะครับเนาะ กะเพิ่นค่อนข้างจะฮัดโตนะครับ ดินเหนียวจัดเลยนะครับ ลักษณะดินพี่น้อง ดินเหนียวเขาจะเป็นก้อนนะครับ เวลาไถขึ้นมานะครับ กะผมปลูกอยู่ที่ระยะ 1 เมตรนะครับ 1 เมตรโดยประมาณนะครับ ระยะระหว่างต้นนะครับ ระยะความห่างร่องก็อยู่ที่เมตร 20 นะครับ เมตร 20 ถึงเมตร 50 นะครับ กะ FC พี่น้องท่านใดที่สิปลูกมันข้ามแล้งนะครับ กะแนะนำให้ปลูกช่วงตุลาถึงพฤศจิกานะครับ กะถ้าดินยังมีความชื้นอยู่นะครับ ก็สามารถปลูกได้นะครับ ถ้าเกินเดือนพฤศจิกาไปแล้ว ความชื้นในดินจะเหลือน้อยนะครับ ก็มีโอกาสเสี่ยงที่มันสิตายนะครับ เกิดแน่บ่เกิดแน่นะครับ ก็ปลูกช่วงนี้ก็ให้เขาได้ตั้งโตได้นะครับ ให้เขาเกิดได้จักเดือนหนึ่งเขาก็มีโอกาสรอดสูงนะครับ คิดว่าเบิดฝนนะครับ สามารถปลูกได้เลยนะครับ ถ้าไปปลูกช่วงเดือนกันยาก็มันยังมีฝนอยู่นะครับ พี่น้อง ก็ปลูกช่วงนั้นก็บ่ค่อยมีผลดีปานใดนะครับ เพราะว่ายังมีฝนอยู่นะครับ ก็จะเฮ็ดให้ดินรัดโตนะครับ รากมันสำปะหลังบ่สามารถเดินได้สะดวกนะครับ ก็พันธุ์ที่ผมเอามาลงก็จะเป็นพันธุ์ระยอง 72 นะครับ หรือว่า 81 นะครับ ก็ก่อนปลูกก็สิแช่ท่อนพันธุ์นะครับ ด้วยวิตามิน B1 นะครับ หรือว่า B1 นะครับ แล้วก็น้ำหมักขี้หมูนะครับ แล้วก็น้ำส้มควันไม้นะครับ หรือว่าน้ำควันเตาเฮาเนี่ยครับ ก็เพื่อเป็นการฆ่าพวกเพลี้ยแป้งนะครับ เชื้อโรคเชื้อรานะครับ ซึ่งบางทีเฮาก็เอาท่อนพันธุ์ที่มันเน่านะครับ ที่เป็นโรครากเน่านะครับ โคนเน่ามาปลูกนะครับ ก็แช่ด้วยน้ำส้มควันไม้นะครับ เพื่อฆ่าเชื้อรานะครับ ฆ่าเพลี้ยแป้งนะครับ แล้วก็เป็นการกันปลวกนะครับ กันปลวกได้นะครับ สำหรับน้ำส้มควันไม้นะครับ อากาศช่วงนี้ก็เป็นเริ่มหนาวเย็นแล้วนะครับ พืชจะบ่ค่อยเจริญเติบโตนะครับ เจริญเติบโตช้านะครับ เขาจะบ่ค่อยต้านทานเรื่องพวกอากาศหนาวครับ ก็สิมีธาตุอาหารที่พอซ่อยได้ก็สิมีธาตุสังกะสีนะครับ ภาษาอังกฤษก็จะเป็นคำว่าซิงค์นะครับ ซิงค์สังกะสีนะครับ ในเมื่อมันสำปะหลังแตกยอดแตกตาออกมาแล้ว ให้พี่น้องสามารถนำมาผสมปุ๋ยนะครับ อื่นๆ ฉีดพ่นนะครับ เขาจะซ่อยเรื่องต้านทานอากาศร้อนอากาศหนาวนะครับ ก็คลิปนี้พาพี่น้องมาเยี่ยมชมแปลงมันนะครับ สำปะหลังนะครับ เพียงเท่านี้นะครับ ก็ฝากกดติดตาม กดรับชมได้นะครับ ในช่องช่างมันเถอะนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ